สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเข้าสู่รายการ KuhakuPTGuide นะครับ อ่า อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ไม่ใช่ทูเริฟรูนะครับนี่ครับอยู่ข้างบนนี้ที่จะมาแนะนำนะครับเผื่อตกใจใครเห็นทูเริฟรูนะครับ ไม่ใช่ครับนี่ครับเรื่องที่จะแนะนำคือเรื่องนี้ครับนี่น้องเหมียวน้อยนะครับนี่ครับ จำนวนหกเล่มนะครับ ชื่อ การ์ตูนไทยอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ครับ ให้ดูหน้าปกกันก่อนนะครับนี่ครับเป็นการ์ตูนเก่าแล้วนะครับนี่ครับเล่มหนึ่งครับ Asma Raiser นะ Asma Raiser นะครับหรือ Asma Ray ก็ได้เรียกสั้นๆนะครับนี่ครับ นี่พระเอกของเรานะครับ อยู่หน้าปกแล้วก็น้องเหมียวน้อยนะ แมวนะครับไม่ใช่สิงโตนะครับ นี่ครับ AsmaRaiser นะครับ ผู้เขียนก็คือนี่ครับ ชื่อ G จุด ไอ เอ็กซ์ นะครับผมอ่านไม่ผิดไม่รู้จะอ่านยังไงเหมือนกันนะครับ สำนักพิมพ์ Siam Inter Comic นะครับ สี่สิบห้าบาทนะครับ เล่ม จบที่เล่มที่หกนะครับ ซึ่งเล่มที่หก ห้า ห้าสิบบาทนะ เล่มที่หกจะเรียกว่าเล่มจบก็ไม่ได้เรียกว่าโดนตัดจบนะ เนื่องจาก พักหลังก็คืออย่างที่เราทราบกันก็คือสยามอินเตอร์ไม่ค่อยได้สนับสนุนการ์ตูนไทยเท่าไหร่ก็ จบที่หกเล่มนี้ไปเลยครับ เนื้อเรื่องอาจจะยังไปไม่สุดนะครับในหกฉบับจบนะครับ เนื้อเรื่องก็ไปไม่สุดนะครับ มันยังไปต่อได้อีกแต่ก็อย่างที่ทราบกันที่ผมเรียนไปนะครับ กระดาษก็นี่นะกระดาษพรูฟเนี่ยหรือสีเหลืองได้นะครับ กระดาษพรูฟสีเหลืองได้ ขนาด Pocket Book นะครับ ให้ดูภาพข้างใน นี่ฮะ ลายเส้นสวยอยู่นะครับลายเส้นสวยนะผมถ้าที่ผมอ่านนะครับฉากแอคชั่นก็โอเคนะครับเนี่ยฉาก นี่ มีการปล่อยพลังนะครับการต่อสู้นะครับฉากแอคชั่นผมว่าวาดได้สวยมากนะครับนักเขียนคนนี้ ไหลลื่นอยู่มีลายเส้นอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ครับ นี่ครับนี่ครับฉากแอคชั่น ให้ดูครับ วาดได้สวยจริงนะครับฉากแอคชั่นนี่เล่มหนึ่งนะครับ นี่การต่อสู้หมูป่านะครับมีน้องหมา นี่ มีสัตว์แปลกๆในเนื้อเรื่องนะครับ นี่มีหมาป่าด้วยนะครับใครที่ชอบอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูลายเส้นในเล่มสุดท้ายนะครับ กระดาษเหมือนเดิมครับทุกเล่ม กระดาษรูปน้ำตาลเนี่ยนะ ถือมีพัฒนาลายเส้นขึ้นอยู่นะครับ สวยขึ้นนะถ้าเทียบจากเล่มแรก นี่ครับ นี่แชมเปี้ยนการประลองยุทธนะครับ Asma นะครับ AsmaRaiser นะครับใครจะอ่านนะครับเรื่อง AsmaRaiser นะครับ วิชาต่อสู้ทำได้ดี ต่อสู้ถือว่าสวยอยู่นะครับ อย่างดูฉากวิ่งพุ่งเนี่ยนึกการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นเลยครับ นี่ให้ดูหน้านี่ครับโอ้โหวาด อลังการเหมือนกันนะครับ ถ้ามาถ้าไม่ตายครับนะ ไม่มีหน้าสีนะกระดาษพูหมดเลยแล้วเล่มหนึ่งก็ราวร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยหน้านะครับ น่าจะหาซื้อมือสองได้นะครับมือหนึ่งไม่น่ามีแล้วนะครับ จบอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ ฉากจบวาดมาโอ้วาดได้สวยนะครับลายเส้น รูปเล่มก็จะมีประมาณนี้นะครับ รูปเล่มก็ประมาณนี้นะครับหกเล่มจบนะครับก็เป็นการตัดจบนั่นแหละครับอย่างที่ผมแจ้งไปอาจจะยอดขายไม่ดีหรือสยามเจอพักหลังก็ไม่ค่อยได้สนับสนุนการ์ตูนไทยซึ่งเล่มจบฉบับนี้ออกมาในปีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คือมันยังไปต่อได้ครับแต่รู้สึกว่านะครับ ไม่มีบอกแฮะ จบไม่บอกว่าออกมาปีอะไรนะครับไม่มีหน้า สารบัญบอกดูที่เล่มที่ห้าแล้วกันครับว่าเล่มที่ห้าออกมาเมื่อปี อะไรน่าจะมีบอกนะครับเดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ ไม่มีบอกเรื่องนี้ไม่บอกว่าออกปีอะไรเอาไม่เป็นไรนะครับ อ่าครับไหนพูดถึงรูปเล่มไปแล้วมาดูเนื้อเรื่องครับเริ่มที่ปกหลังเนื้อเรื่องของ AsmaRaiser นะครับ เขาบอกว่าในอดีตกาลนะครับโลกได้ประสบ กับฝูงอุกกาบาตซึ่งได้มาพร้อมกับเชื้อแบคทีเรียไคมีเรียที่ทำให้สิ่งมีชีวิตทั่วโลก วิวัฒนาการขึ้นไปอีกขั้น ผู้คนได้เรียกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ว่าแอสมา นี่คือเรื่องราวของสิงห์ เรเซอร์หนุ่มผู้เลี้ยงดูแอสมาแมวที่มีชื่อว่าเจ้าเหมียวทั้งคู่ได้พบเจอเรื่องราวต่างๆทั้งการต่อสู้และการผจญภัยอันมากมายในโลกของเราแอสมาแห่งนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชื่นชอบแนวการ์ตูน monster ต่างๆแล้วก็ห้ามพลาด อย่างที่ผมบอกไปนะครับเรื่องนี้ AsmaRaiser นะครับนี่ครับสิงห์พระเอกของเราแล้วก็นี่เจ้าเหมียวนะครับเป็นแอสเป็นผู้เจ้าสิงห์สิงห์เนี่ยเป็นผู้เลี้ยงดูแอสมานะครับนี่ครับเลี้ยงดูเจ้าเหมียวนะครับ เป็นการผจญภัยระหว่างสิงห์กับเจ้าเหมียวนะครับ ก็มีเรื่องราวในการต่อสู้นะครับ ไม่ว่าจะตามจับ ตาม ตามจับบุคคลที่ขโมยแอสมาเพื่อใช้ก่อการร้าย ตามจับบุคคลต่างๆเพราะว่าเจ้าสิงห์นี่เหมือนเป็นคนที่ถูกว่าจ้างงานนะครับซึ่งแอสมาของเจ้าสิงห์ก็คือแมวนะครับแมวที่ถูกเลี้ยงโตเลี้ยงดูมาจนโตนะครับซึ่งเรื่องนี้ผู้เขียนนั้นได้รับแรงบันดาลใจจากพวก โปเกมอนดิจิมอนอะไรพวกนี้นะครับทำให้อยากมาเขียนการ์ตูนแนวโปเกมอนดิจิมอนเป็นของตัวเองนะครับซึ่งจับบรรดาสัตว์ต่างๆมาวิวัฒนาการนะครับสัตว์ที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับซึ่งสัตว์แต่ละตัววิวัฒนาการได้จะต้องมีตาสัญลักษณ์นะครับเกิดขึ้นมาอ่าแต่ละตัวก็มีตาสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับคือการเจริญเติบโตไม่เหมือนกันซึ่งของเจ้าสิงห์เนี่ยครับก็คือแมวแต่ว่าได้การเจริญเติบโตแบบร่างกายใหญ่โตนะครับจึงดูเหมือนสิงโตนะครับ แล้วก็เจ้าสิงห์ก็ร่วมมือกับ เจ้าเหมียวเนี่ยครับในการผจญภัยนะครับเป็นในโลกแอสมาอ่ะมาดูนี่เนี่ยหลังเล่มสอง เมื่อเชื้อแบคทีเรียมันระบาดนะครับ ในเล่มสองเนี่ยก็ได้พบตัวละครใหม่คือชุติมาเนี่ยครับ พยายามแก้ไขนิสัยกลัวแอสมาจึงเริ่มต้นเป็นเลเซอร์ฝึกหัดคือผู้หญิงคนนี้นะครับชุติมาในเล่มโผล่มาจากเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็มีบทบาทในเล่มสองนะครับ นะครับ แล้วก็ สิงห์เนี่ยครับเลเซอร์หนุ่มเนี่ยครับ กับเจ้าเหมียวนะครับก็รับภารกิจปวดหัวในการดูแลครูแคทเห็นไหมครับสิงห์ก็เป็นนักว่าจ้างที่ผมบอกก็คือ รับจ้างนะครับ ปฏิบัติตามงานคำสั่งเจ้านายที่ให้เงินนะครับนี่ก็ได้รับดูแลครูแคทนะครับแล้วก็มีเรื่องร้ายผู้ประสงค์ร้าย เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นการผจญภัยระหว่างสิงห์กับเจ้าเหมียวมากกว่าในเรื่องนี้นะครับมีทั้งการต่อสู้กับแอสมาคนอื่นการ ปะทะกับองค์กรชั่วร้ายหรือแม้กระทั่ง การเปิดเผยความลับ ค่าเลือดของแอสมาซึ่งจะอยู่ในตอนท้ายๆว่าค่าเลือดคืออะไร นะครับ แล้วทำไมเจ้าเหมียวถึงโหดขนาดนี้ก็จะมีเฉลยอยู่ในนะครับถึงเนื้อเรื่องจะถูกตัดจบ แต่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สนุกนะครับ นะครับเราพูดถึงเรื่องคร่าวๆเท่านี้ดีกว่าครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องแล้วมันจะไม่ค่อยมีอะไรก็ให้เราดูไว้ว่า เนื้อเรื่องเนี่ยไม่อยากซอยมากคือการผจญภัยของเจ้าสิงห์และเจ้าเหมียวแล้วก็มีชุติมาผู้ที่กลัวแอสมาได้รับ หมาน้อยมาเลี้ยงนะครับ นะครับเข้าสู่ช่วงให้คะแนนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับนี่ครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับรูปเล่ม ปกสองชั้น Pocket Book กระดาษพลูฟน้ำตาลนะครับ ราคาเก่าแล้วครับสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทจำนวนประมาณร้อยกว่าหน้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหน้าถึงสองร้อยหน้าครับ ให้ดูกระดาษเหลืองไว้หมดแล้วนะครับ รูปเล่มผมให้คะแนนอยู่ที่ ถ้าเทียบกับรูปเล่มสมัยใหม่ ผมให้อยู่ที่ หกคะแนนครับ เพราะเป็นรูปเล่มสมัยเก่าแล้วนะครับ ถ้าเป็นรูปเล่มสมัยใหม่ก็อาจจะเพิ่มราคาเพิ่มคะแนนให้หน่อยนะครับ เพราะว่าในยุคสองห้าหกสาม เอ้ยสองห้าหกหกนะครับสองห้าหกสามถึงสองห้าหกเนี่ยรูปเล่มหนังสือการ์ตูนได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือเพิ่มกระดาษดีขึ้น อ่ามีการทำปกให้ดีขึ้นนะครับ กระดาษอันนี้ก็เป็นกระดาษสีขาวบ้างกระดาษอาร์ตบ้างกระดาษปอนขาวบ้างกระดาษ อะไรของสยามเนี่ยนะครับเขาเรียกอะไร ไลท์ๆอะไรของนี้นะครับโอ้โหเป็นกระดาษที่ดีขึ้นเยอะนะครับ เลยให้อยู่ที่หกคะแนนนะครับต่อไปเป็นด้านเนื้อเรื่องนะโหผมชอบไอเดียการ จับสัตว์มาวิวัฒนาการนะครับสำหรับใครที่ชอบสัตว์ต่างๆก็โอ้โหอ่านเพลินนะผมว่า สนุกนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบความรุนแรงกับของสัตว์นะครับที่เอาจับสัตว์มาสู้กันก็ ไม่แนะนำนะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดคะแนนครับผมอ่านแล้วรวดเดียวจบเลยนะหกเล่มนี้ไม่หยุดเลยนะครับโอ้โหแบบ มันดีครับการผจญภัยของสิงห์และเจ้าเหมียวนะครับผมชอบมากแล้วก็มีปมดราม่ามีความผูกพันระหว่างสิงห์และเจ้าเหมียวนะครับ แปดคะแนนครับไปติดตามกันได้นะครับหาซื้อกันได้นะครับนี่ครับ AsmaRaiser มือสองเท่านั้นนะครับตอนนี้มือหนึ่งไม่มีแล้วไปหาซื้อนะสนใจซื้อนะครับสยามอินเตอร์ไม่มีลงแล้วนะครับ เพราะการ์ตูนไทยสตูดิโอได้ปิดตัวไปแล้วนะครับ นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้ว ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เรื่องหน้านะครับจะเป็นการ์ตูนไทยเรื่องอะไรหรือจะเป็นการ์ตูนต่างประเทศแล้วนะครับก็มาลุ้นกันนะครับผมมีการ์ตูนแนะนำอยู่นะครับ ทีก็ไม่อยากจะเรียกว่าแนะนำมาเรียกว่าพูดคุยกันดีกว่านะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย